สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญหันข้างปีหนึ่งหก ของหลวงพ่อแช่ม วัดดอนยายหอมครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเหรียญหันข้าง ด้านหลังครับเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์ครับ แล้วก็มียันหลวงพ่อเงินนะครับที่ใช้อยู่เป็นประจำ นะครับ หลวงพ่อแช่มวัดตะก้องนะครับเป็นอาจารย์ท่าน นะครับ หลวงพ่อเงินมี อาจารย์หลายรูปนะครับ โดยเฉพาะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ หลวงพ่อแช่มเป็นพระจิตใจดีมากครับ ที่พูดนี้คือผมได้สัมผัสกับท่านด้วยตัวเองครับ เข้าไปกราบนมัสการท่านทีไรนะครับท่านเดินนำหน้าเราเจเตเจเตเจเตนะครับ ตอนนั้น ท่านก็อายุมากแล้วแต่ผมเนี่ยครับยังวัยรุ่นอยู่เลยนะครับยังเป็นเด็ก นะครับจิตใจท่านดีมากเมตตาสูง นะครับเป็นพระ สายวิปัสสนาด้วยนะครับ น้ำมนต์ของท่านครับ ศักดิ์สิทธิ์ครับ ไอ้ที่ว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับด้วย บุญญาฤทธิ์นะครับที่ได้แสดงออกครับ ครั้งหนึ่งมีผู้คนไปขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อเงินแต่ไม่พบกับหลวงพ่อเงินนะครับ ได้พบกับหลวงพ่อแช่ม ก็เลยจำเป็นที่จะต้องขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อแช่มไปครับพอถึงกลางทางครับ รู้สึกว่าความศรัทธาตรงนั้นหายไป นะครับก็คิดจะเท น้ำมนต์ทิ้งแต่น้ำมนต์เทไม่ออกครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ ชาวนครปฐม ประจักษ์เป็นอย่างดีครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวดอนยายหอมครับ